ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ love ห้า love หก love หก ว่าซ่านผู้ใดเนาะคือใจดี love หก เดี๋ยวดูก่อน ดี ดีครับบอสโสว่าซ่านบักจ้อย บักจ้อยนอนเล่นว่าซ่านว่าคุณนะ บอสโสเพิ่มคุณนะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ คุณพี่หมู่บ้านเมียน้อย ได้อะไรเนาะ ดีจ้าเมียน้อยไหวเด้อสันว่าขอบคุณนะคะ คุณพี่สมศักดิ์หัวใจกอดกอดหนึ่งกอดให้คุณพี่สมศักดิ์ด้วยนะ ขอบคุณคุณน่ะผลไม้หลากไม้หลากสีให้แท้ขอบคุณนะคะสำหรับเจ็ดไลค์เจ็ด love นะคะหัวใจกอดกอดเด้อ ขอบคุณ วันวันนี้ห้างนกมามา <laughs> พี่สมศักดิ์วันนี้รังนกไม่มานะคะวันนี้รังนกเขาจะอยู่ข้างบนนะ อยู่ข้างบนนะคะ ถ้าใครเอาแม่นกลงมาได้นี่ยกนิ้วให้เลยนะ แม่นกเขาจะอยู่ข้างบนนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณพี่หมู่บ้านแม่น้อย ขอบคุณนะคะสี่สิบล้านดวงตาให้หัวใจกอดกอดด้วย ขอบคุณนะคะเจ็ดไลค์เจ็ด love ด้วยนะคะ ผู้ใดคือว่าข่อยเป็นบอสโสบวกหก <laughs> คือว่าบวกหกแนวนั้นเนาะบอสโสพะนะ คือได้เป็นบอสละบาด เขาสิบ่จับข่อยบ่ข่อยเป็นบอส <laughs> เอิ้นเอิ้นสาวโสหรือเอิ้นอีหยังก็ได้เด้ออย่าเอิ้นบอสเสียวเสียวหลัง ไม่ยังอาย ว่าไงคะคุณพี่สมศักดิ์ ยังยังห้างนกข่อยบ่ บ่มุนละบ่สาวโสบ่เหลือแล้วห้างนก <laughs> ห้างนกเจ้าก็ห้างอะแล้วอ้าย รังนกก็พังเรียบร้อยฝนตกฝนตกคัก ไอ้สมศักดิ์ฝนตกคักคักอยู่นนทบุรีน่ะฝนตกมากเลยนะคะ วันนี้เหมือนพายุเข้ายังไงไม่รู้ฝนตกมากเลยนะ สวัสดีนะคะ สวัสดีห้าสิบเจ็ดล้านดวงตา สวัสดี my friend ทุกคนเลยนะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ ฝากกดติดตามสาวโสชาแนลด้วยนะ ทำไมมันมันแลดูมืดๆนะไอ้สมศักดิ์มืดปะคะ เบิ่งไว้ดีๆเด้อโส เบิ่งอีหยังเบิ่งหางนกบ่ อ้ายเบิ่งอีหยังเบิ่งหางนกบ่ คักเนาะ จักสิได้เงินนำเขาบ่บุอ้ายสมศักดิ์พินบ่มา ย้านแม่นบ่ได้เงินอยู่เด้อ ส่งมาสองรอบแล้วยังทันได้ได้จักรอบอยู่ จักสิไปมุดหาเอาอยู่ไสบุ ข้อยฝากแน่ว่าซั่นว่าเฮ้ยสังกาฝากกับผิดคนเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ สามสิบสาม ล้านดวงตาด้วย สวัสดี my friend ทุกคนเลยนะ สวัสดีตอนบ่ายนะคะ วันนี้ฝนตกฟ้าร้องที่นนทบุรีนะคะ